ถ้าพี่มีประตูให้ 3 บาน บานหนึ่งมีรถหรูสุดแพงนะครับกับอีก 2 บานนั้นมีแต่แพะเราจะเลือกอะไรครับ พี่ก็เชื่อว่าพวกเรานะครับอยากเลือกบานที่มีรถหรูถูกไหมครับแต่ทีนี้พี่จะให้เงื่อนไขเพิ่มเติมว่าถ้าพี่นะครับให้พวกเราเลือกบานหนึ่งนะครับแล้วพี่จะเฉลยอีกบานหนึ่งซึ่งบานนั้นเนี่ยมีแพะซึ่งพวกเราไม่อยากจะได้คำถามที่สำคัญก็คือเรานะครับจะเลือกบานเดิม หรือจะยอมเปลี่ยนใจมาเลือกอีกบานหนึ่งดีครับข้อเสนอสุดล่อใจนี้นะครับอาจจะทำให้หลายคนนะครับเลือกปักใจที่บานเดิม แต่อีกหลายคนนะครับอาจจะเปลี่ยนใจนะครับไปเลือกอีกบานหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิด ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะเห็นว่าเกมนี้มันแค่เกมโยนหัวก้อยโอกาสก็แค่1ใน2เองนี่50-50 หรือเปล่า แต่พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นครับปัญหาเมื่อสักครู่ครับถูกตั้งชื่อว่า Monty Hall Problem ซึ่งตั้งชื่อตามพิธีกรในรายการเกมโชว์เกมหนึ่งในอเมริกา เป็นเกมที่วัดกึ่นด้านทักษะของความน่าจะเป็น และเราอาจจะหลงลืมไปว่าความถูกต้องบางทีมันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เราคิดครับตอนเริ่มเกมน้องมีโอกาสที่จะเลือกถูกอยู่ที่1ใน3ทีนี้พี่ก็รู้ครับว่ารถอยู่บานไหนก็เลยเปิดบานที่มีแพะออกให้ดูครับ1บาน เพราะงั้นถ้าน้องเลือกที่จะเชื่อบานเดิม โอกาสที่น้องชนะจะยังคงอยู่ที่1ใน3เหมือนเดิมครับเพราะอย่างนั้นนะครับถ้าน้องเลือกที่จะเชื่อประตูบานเดิม โอกาสที่น้องจะชนะยังคงเป็น1ใน3เหมือนเดิมเพราะการเปิดประตูบานที่มีแพะของพี่ไม่ได้ส่งผลต่อความน่าจะเป็นที่น้องได้ตัดสินใจไว้ตอนแรกครับแต่หากน้องเลือกเปลี่ยนบานใหม่ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือโอกาสที่น้องจะชนะจะเพิ่มขึ้นเป็น 67% หรือก็คือ2ใน3นั่นเองครับคำถามคือเพราะอะไรกันครับเรามาดูกันพี่ขอสมมติให้พวกเราเลือกประตูบานแรกเสมอ แล้วพี่จะสมมติให้เป็น3กรณีลองคิดตามพี่นะครับกรณีแรกครับรถอยู่บานที่1เราเลือกบานที่1ถูกไหมครับคราวนี้พี่ก็ทำการเปิดประตูบานนี้แน่นอนว่าถ้าน้องนะครับเปลี่ยนใจเมื่อไหร่น้องแพ้ทันที ในกรณีที่2นะครับหากน้องเลือกบานนี้เป็นบานแรกแล้วรถอยู่บานนี้ พี่ก็ต้องทำการเปิดแพะบานนี้ให้ดูเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่น้องทำการเปลี่ยนใจเมื่อไหร่น้องก็จะเลือกถูกทันทีครับเช่นเดียวกันในกรณีที่3หากเราเลือกบานนี้ตอนแรกแล้วรถอยู่บานนี้พี่เปิดบานที่2ให้ดูนะครับสุดท้ายน้องเปลี่ยนใจเมื่อไหร่น้องก็ต้องเลือกบานนี้เราก็จะชนะอยู่ดี พี่ก็เลยสรุปให้ว่าโอกาสที่เราจะชนะนะครับจากทั้ง3กรณีนะครับหากเราเปลี่ยนใจเมื่อไหร่เนาะมันก็จะอยู่ที่2ใน3นั่นเองครับพี่ก็เลยอยากฝากพวกเราไว้ครับว่าบางครั้งการเปลี่ยนใจอาจจะทำให้โอกาสในการชนะในเกมเพิ่มขึ้น2เท่านะครับคณิตศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องของดวง แต่มันคือความรู้สึกนะครับที่มีเหตุผลแฝงอยู่นั่นเองครับคราวนี้ถึงตาที่พี่นะครับจะถามพวกเราบ้างว่าหากพี่เพิ่มประตูเป็น100บาน แล้วรถหรูมีแค่คันเดียวพี่ทำการเปิดประตูทั้งหมด98บานออกมาเป็นแพะหมดเลยคำถามก็คือเราครับจะเลือกประตูบานเดิมที่เราเลือกตอนแรกหรือเราจะเปลี่ยนไปเลือกประตูอีกบานหนึ่งที่พี่ไม่ได้เปิดพิมพ์คำตอบใต้ช่องคอมเมนต์ครับ